สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai blogspot.com นะครับ นี่ก็ยังอยู่ที่กิจกรรมโรยตัวนะครับที่น้ำตกวังตุ้มนะครับเมื่อกี้เป็นภาพใหญ่น้ำตกใหญ่เลยนะครับที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ อยู่กลางป่านะครับ ก็เลย ต้องเข้ามานิดนึงนะครับหลายคนก็คงไม่ได้มาที่นี่นะครับแต่ที่ถ่ายเดือนสิงหาคมก็ปี56ครับ น้ำกำลังเยอะเลยนะฮะ นะครับ ที่กำลังลงมานี่คือ Mr. Hotsia นะครับ hotsia.com เดิมก็ทำงานทีม สบาย .com มาด้วยกันนะครับอันนี้ มากิจกรรมโรยตัวครั้งแรกนะครับของ Mr. Hotsia นะครับ กำลัง คุยกันอยู่ กับทาง เจ้าหน้าที่นะครับผู้ดูแล นี่ผมตั้งกล้องอยู่ฝั่งหนึ่งของน้ำตกนะครับคอยดู เก็บภาพนะครับ ก็คือต้องเดินถอยหลังลงมานะครับจากน้ำตกครับ นะครับ เท้าต้องยันเอาไว้นะฮะ นะครับก็คือเดินถอยหลังลงมาจากน้ำตกนั่นเอง ครับตรงนี้เว้านิดนึงแต่ได้เปรียบกว่าน้องเมื่อกี้นะครับเพราะว่าขายาว นะฮะ ใครขายาวก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ครับ ครับตรงนี้ลงถึงจุดพักได้แล้วครับตรงนี้เป็นจุดพัก นะฮะ กำลังหยิบกล้องกันน้ำมาถ่ายนะครับ เอาไม่ถ่ายครับลงมาต่อเลย นะครับ ลงมาแล้วครับใครเป็นแฟนๆ Mr. Hotsia นะครับ channel Mr. Hotsia ใน YouTube นะครับ เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ channel ของผมด้วยนะครับ feelthai นะครับผมมานพินนะครับ feelthai นะครับ ดูคลิป Hotsia นี้แล้ว Mr. Hotsia โรยตัวน้ำตกแล้วนะครับอย่าลืม ช่วยกดไลค์เอ็นดูกดไลค์ channel ผมด้วยนะครับ <laughs> นะครับลงมาตรงลงอันนี้ลงมาในม่านน้ำเลยนะครับโอ้ท้าทายท้าทายครับ Mr Hotsia จะได้เปรียบครับขายาวขายาวจะได้เปรียบ แต่ตรงนี้ตกเว้าตกเว้า ตกเว้าครับตกเว้าปล่อยตัวลงมาเรื่อยๆครับปล่อยตัวอุปกรณ์จะ คอยกันไว้คอยกันไว้มีข้างล่างถ่วงด้วยมีคนหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถึงพื้นแล้วครับถึงพื้นแล้วนะฮะ ประสบความสำเร็จแล้ว นี่ครับครั้งแรกครับครั้งแรก ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาทีมงานเขาค้อเอ็กซ์เพลเลอร์เข้ามา เก็บอุปกรณ์นะครับถอดอุปกรณ์ แล้วก็กล้องกันน้ำ เพิ่งได้ถ่ายครับเพราะว่า กลางทางเมื่อกี้จากที่เราดูในคลิปก็คือแกล้วงกล้องไม่ถึงนะฮะ แกล้วงกล้องที่ห้อยอยู่ด้านหลังเนี่ยไม่ถึง ก็เลยคว้ามาถ่ายกลางทางไม่ได้ ครับก็ตัดมาที่ภาพ น้ำตกวังตุ้มนะครับ ที่เขาค้อ สวยครับสวยจริงๆ ครับก็คลิป Mr Hotsia นะครับผลแรกกับการโรยตัวในชีวิตนะครับโรยตัวน้ำตกครับ